ทางผ่านสีเขาอำเภอเมืองยโสธรค่ะมาจากอำนาจเจริญห้าสิบพออำเภอหนึ่งค่ะ ชื่อว่าอำเภอป่าติ้วนะคะต้นติ้วหลายหรือเปล่ากับโบหูนะคะ เขาจะตั้งชื่อว่าอำเภอ ป่าติ้ว ชื่อเหมือนเอ่อผักชนิดหนึ่งเอาไปใส่แกงเห็ดค่ะ อันนี้คือโลตัสนะคะโลตัสโกลเฟรสอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะคะ นี่คืออำเภอแรกของจังหวัดยโสธรนะคะ แดดกระเปียงๆค่ะวันนี้โอ้สามสิบหกองศาแม่ ฮ้อนแห้ง ฮ้อนเราองเราอูไปเลยเป็นอำเภอเล็กๆนะคะ เป็นอำเภอทางผ่านจ้า ทางผ่านที่จะเข้าตัวเมืองยโสธรนะคะบ่ไกลกันปานไหนจากเมืองยโสธรจ้ะ นี่ค่ะอำเภอป่าติ้วแต่ก่อนมีธนาคารเทศตรงนี้เจ๊งไปแล้วก็เหลือธกสนะคะ อันนี้เป็นสีเหลียวหรือจังใด เลี้ยวหรือยังไง ยังไง งงไปกับแต่ฟังของมันเป็นเซเว่นค่ะ เซเว่นแล้วก็จะมีอ่าสี่แยกไฟแดงนะ อันนี้คือสี่แยกไฟแดงค่ะ แล้วก็จะมี ซี เจ นะคะ นี่ ร้านสะดวกซื้อมันก็ไปประมาณนี้ค่ะ นี่ข้างหน้าจะเป็นตลาดสดค่ะ นี่เยื้องๆเนี่ยตรงไฟแดงนี้ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์ราชการยาวไปเลยสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอโรงเรียนป่าติ้ววิทยานะคะ น้องหญิงเอาบรรยากาศมาฝากค่ะ เป็นเมืองเล็กๆที่เมืองทางผ่านที่จะไปอำเภอเมืองยโสธร มีสีนี้สีเดียวค่ะ นี่นะคะ เอาบรรยากาศมาฝาก คลายคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆดูว่านี่คืออำเภอป่าติ้วนะ หลายคนจะบ่ฮู้จักอำเภอป่าติ้วคือเป็นอำเภอของจังหวัดยโสธรค่ะ มาจากอำนาจเจริญกสิพานทางนี้ล่ะค่ะ ประมาณสี่สิบห้ากิโลจากอำนาจมายโสธรนะคะสีผ่านอำเภอนี่ล่ะค่ะ คืออำเภอป่าติ้วนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ นี่ค่ะ ไฟแดงค่ะ แล้วเราก็จะเป็นไฟเขียวนะคะ ก็ตรงไป วนรถจะเปิด สองคันเลย นะคะ นี่ฝั่งขวามือเป็นตลาดสดค่ะ ชอปเปอร์สามคัน ชอปเปอร์สี่คันห้าคันหกคัน โอ้โห ยาวไปเลยนะจ๊ะ เท่มาก สุดยอด อันนี้ฝั่งซ้ายมือเทศบาลตำบลป่าติ้วนะคะ โรงพยาบาลป่าติ้วอยู่ฝั่งขวามือค่ะ แล้วก็เยื้องมาอีกก็จะเป็นโรงเอ่อ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนป่าติ้วนะคะ สถานีตำรวจโรงเรียนป่าติ้ว มีประมาณนี้ค่ะ ฝั่งขวามือก็จะเป็น ปั๊มปตทโรงเรียนป่าติ้ววิทยาค่ะ นี่ อยู่ไกลอยู่นะ ไกลจากตรงนี้เยอะอยู่นะ เข้าไปลึกเติบค่ะ โอเคค่ะ น้องหญิงขออนุญาตจบคลิปอำเภอป่าติ้วไปแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่ยโสธรจ้ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ